สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่อง อี พี ที่ ห้าร้อยแปดสิบสอง คลิปนี้ต้องขอโทษเมียรักแฟนมวย เพื่อจะนำเสนอประเพณีรับบัวหนึ่งเดียวในโลกที่อำเภอบางพลี เป็นอำเภอที่ผมอาศัยอยู่นั่นเอง งานประเพณีรับบัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ แปดสิบเก้า ของชาวอำเภอบางพลี พร้อมนำภาพสวยๆด้วยตัวผมเอง และประวัติงานรับบัวพอสังเขป โดยเฉพาะขบวนแห่เรือได้จัดขึ้นในคลองสำโรงด้วยขบวนที่ตกแต่งในราคา สองสาม แสนเป็นอย่างต่ำ แบ่งเป็นประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเภทสวยงามเกตขบวน ความคิดสร้างสรรค์และตลกขบขันมาเข้าสู่ประวัติประเพณีรับบัวของชาวอำเภอบางพลีพอสังเขปว่าเป็นประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณของชาวอำเภอบางพลี ซึ่งจะจัดขึ้นใน วันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด โดยจะมีการอัญเชิญหลวงพ่อโต องค์จำลองจากวัดบางพลีใหญ่กลางมาลงเรือตกแต่งอย่างสวยงามด้วยดอกไม้นานาพันธุ์และล่องไปตามคลองสำโรงเพื่อให้ชาวบ้านได้สักการะ โดยมีความเชื่อว่าหากอธิษฐานแล้วโยนบัวลงเรือที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตก็จะทำให้คำอธิษฐานประสบความสำเร็จสมปรารถนาตามที่ได้ขอไว้ ที่มาของประเพณีรับบัวเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าคนมอญปากลัดซึ่งในปัจจุบันก็คืออำเภอพระประแดง คนกลุ่มนี้ได้ทำนาที่บางแก้วในปัจจุบันก็คืออำเภอบางพลี โดยสมัยก่อนอำเภอบางพลีจะเป็นที่อยู่อาศัยของคนสามกลุ่ม ก็คือมีไทยมีลาวมีคนรามันหรือชาวมอญปากลัดนั่นเอง เมื่อถึงช่วงเทศกาลออกพรรษาคนมอญกลุ่มนี้ก็จะกลับไปทำบุญที่อำเภอพระประแดง และมักจะมีการล่องเรือมาเก็บดอกบัวหลวงที่อำเภอบางพลี โดยชาวบางพลีก็จะช่วยอำนวยความสะดวกด้วยการเก็บดอกบัวไว้รอมอบให้คนมอญเพื่อนำไปถวายพระในปีต่อมาช่วงวันออกพรรษาชาวไทยและชาวมอญต่างพายเรือมาเก็บดอกบัวที่อำเภอบางพลีและไปนมัสการหลวงพ่อโตพร้อมกัน โดยตลอดเส้นทางจากพระประแดงถึงบางพลีนั้นเป็น ระยะทางที่ไกลพอสมควร เพื่อให้เกิดความสนุกสนานและเพลิดเพลิน เรือแต่ละลำก็จะร้องรำทำเพลงมาตลอดเส้นทาง ปกติการส่งบัวรับบัวก็จะเป็นการส่งมือต่อมือแต่หากว่าสนิทคุ้นเคยก็จะโยนบัวให้กัน จึงเป็นที่มาของประเพณีที่เรียกว่ารับบัวจนถึงเท่าทุกวันนี้นั่นเอง ที่เห็นนี่ก็เป็นขบวน หลวงพ่อโต คือหลวงพ่อโตจำลองก็เอาไว้ที่บนเรือ ชาว พี่น้องชาวพุทธชาว ทุกชาวชาวอะนะฮะที่มาในงานนี้ก็มีการโยนบัวเห็นไหม นี่พาบัวหรือโยนบัว หรือ รับบัวนั่นเองครับทั้งสองฝากฝั่งนะในคลองสำโรงอันนี้ก็เป็น ที่ว่าการอำเภอ หน้าที่ว่าการอำเภอ และสถานีตำรวจ บางพลี อ่ะเป็นยังไง สวยงามมากครับขบวนหลวงพ่อโต อืมให้ภาพบรรยายเองนะครับ
สาธุแลช่วยรวยทุกคนสุขภาพดีมั่งมีสีสุขขอบพระคุณทุกท่าน รางวัลที่หนึ่งไม่ออกชื่อนะรางวัลที่หนึ่ง ขอบพระคุณท่านท่านรองสุพจน์ภูติเจตขจรท่านรองผู้ว่า ปีนี้ปีหน้าปีหน้าปีหน้าที่พศเท่าไหร่ที่เป็นเจ้าเมืองแล้ว ขอบพระคุณท่านโหท่าน ท่านสสวุฒินันท์ท่านอาวุฒินันท์โนนี่ไปถามตรงนู้นสสประเทศไทยนะครับก็ระวังด้วยนะครับดูแลกันและกันนะครับดูแลกันและกัน ด้วยความรักสมุทรปราการก้าวหน้า
มีหมอกฟุ้งไดไอให้แม่ตรงนี้สวยงามเหมือนบนสวรรค์นะนะเป็นเมฆเป็นหมอก ดูสิ ประเพณีอย่างนี้นะครับสำหรับ หน่วยงานต่างๆก็จะมีการแจกของบนเรือหมายถึงว่าล่องเรือไปตามลำน้ำแล้วก็โยนข้าวของไม่ว่าจะเป็นน้ำ หรือขนมข้าวต้มผลไม้ต่างๆนะก็จะยกโยนให้พี่น้องที่ไปชมแห่เรือบนฝั่งได้รับประทานกันไปทั่วหน้าอ้าว ขบวนที่ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองปรือ โดยมีสโลแกนว่า อัญเชิญพุทธบารมี เฉลิมพระเกียรติ นี่คือ คอนเซปต์ของขบวนนี้นั่นเอง ขบวนแรกครับมีทั้งหมด ประเภทสวยงามทั้งหมดเจ็ดขบวนด้วยกันอืม อ่า ก็ให้ภาพบรรยาย ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังดูไปเข้าใจได้อ่า นั่นก็คือ ความสวยงามบนเรือ โอ้โหให้ภาพอธิบายเองนะครับนะ ขบวนที่สองตามมาด้วย อะไรเอ่ย ขบวนที่สอง องค์การบริหารส่วนตำบล ราชาเทวะ มาแล้ว โอ้โห ช้างเผือกนำหน้านะฮะ แต่อันนี้ไม่มีสโลแกนหรือคอนเซปต์ ผมพยายามหาอยู่เหมือนกัน ของราชาเทวะ โอ้โหมีเรือสุวรรณหงส์อยู่ข้างบนด้วย มีทั้งสิงห์นาง ฝีพายเป็นผู้หญิง สวยงามมากที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นก็คือ องค์พระธาตุพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ข้างในของวัดบางพลีใหญ่กลางนั่นเองเอาขบวนที่สามเทศบาลตำบลบางพลี มีคอนเซปต์ ในขบวนว่าเทพกินรี สดุดีองค์หลวงพ่อโต ก็จะมีเทพที่มีปีกเนาะ ทรงทรงปลา โอ้โห ขบวนที่สี่ องค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่นี่อำเภอของผมเองครับโอ้โหเสียดายดูดิ สุวรรณหงษ์ยอด ตรงปากหัก แล้วซุ้มของในหลวงในหลวงก็หัก ก็คงจะโดนเกี่ยวกับสะพานนั่นแหละครับเพราะว่ามีความสูงมาก สุพรรณหงษ์งามสง่า พระทรงศรีเฉลิมพระเกียรตินั่นก็คือสโลแกนหรือคอนเซปต์ของขบวนนะครับ สวยงามมากอันนี้เข้าใจว่านะครับเข้าใจว่า บริษัทที่ทำก็ น่าจะเป็นอัญเชิญศิลป์นะอัญเชิญศิลป์ เป็นน้องที่รู้จักกันอาจารย์ที่รู้จักกัน สวยงามมากดูสิครับโอ้โห พระเจดีย์ของวัดบางพลีใหญ่กลาง ขบวนที่ ห้า องค์การบริหารส่วนตำบลบางโฉลง มีคอนเซปต์หรือสโลแกนภายในขบวนว่า ครุฑบูชาหลวงพ่อโตเฉลิมพระเกียรตินั่นเอง ความสวยงามมีเรือลากจูง อยู่ด้านหน้าสีพายใส่ชุดแดง มีพญาครุฑ ทั้งหน้าทั้งกลาง โอ้โหสวยงามมาก ภาพเล่าเรื่องไปก็แล้วกัน ส่วนผมเล่าเรื่องเดี๋ยวก็จะรำคาญ ขบวนต่อไปขบวนที่หก องค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา คอนเซปต์ในงานในขบวนก็มรดกมรดกโลกทางวัฒนธรรม โอ้โหมีทั้ง ปราสาท นี่ สวยงามมากครับ บ่งบอกมรดกทางวัฒนธรรม มีรูป ไม่ว่าจะเป็นหนุมานรูป สัตว์หิมพานต์โอ้เยอะแยะไปหมดเลย ฝีพายยังเป็นผู้หญิงน่าสงสารนะฮะฝีพายเนี่ย เวลาพายไปอย่างนี้ก็จะมีดอกบัวที่ปาโอ้โหบางครั้งนะ ปาไปโดนนางอัปสรนางฝีพายในเรือครับ ถ้าโดนดอกมันก็กระจายอ่ะแต่ถ้าโดนก้านนี่มีหนามด้วยโอ้โหทรมานมากสงสาร อ่ะขบวนสุดท้ายเทศบาลเมืองบางแก้ว สโลแกนหรือคอนเซปต์ในงานอลังการนาวา สุบรรณเหมราชบูชาหลวงพ่อโต สุบรรณเหมราชคือหัวเป็นเหมราช ตัวและหางก็เป็นครุฑนั่นเอง ชุดที่สองคือเรือประเภทความคิดสร้างสรรค์มีทั้งหมดห้าขบวน ขบวนแรกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปรือ สโลแกนหรือคอนเซปต์ว่าสมรสเท่าเทียม ขบวนที่สององค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะคอนเซปต์ว่า แอล จี บี ที คิว ขบวนที่สามเทศบาลตำบลบางพลีคอนเซปต์ในขบวนว่าน้ำใจจากในหลวงเพื่อปวงชน ขบวนที่สี่เป็นตำบลของผมเองครับ <laughs> องค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ก็ตามมาด้วย แอล จี บี ที คิว แหม่เน้นกันเหลือเกิน <laughs> ขบวนที่ห้าองค์การบริหารส่วนตำบลบางโฉลงก็ มาดูประเภทที่สามคือเรือประเภทตลกขบขันมีส่งเข้าประกวดสี่ตำบล หนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่คอนเซปต์ว่าแม่นาค ขบวนที่สององค์การบริหารส่วนตำบลหนองปรือเงาะป่าเคใหญ่ <laughs> ฮ่าฮ่าให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษดีถ้าเป็นภาษาไทยคอควายนี่ทะลึ่งเออขบวนที่สามเทศบาลตำบลบางพลีร้านทองแม่ตัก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  ตำบลสุดท้ายองค์การบริหารส่วนตำบลบางโฉลงคอนเซปต์หรือสโลแกนว่าส้มตำอินเตอร์อ้าวยังไม่พอปิดท้ายของขบวนนั่นก็คือสงกรานต์ไทยไปมรดกโลกซอฟต์พาวเวอร์อันนี้ก็เป็นโครงการของรัฐบาลด้วย โอ้โหผมอัดท้ายด้วยนี่ครับโอ้ซิ่งประจำซอย <laughs> ประจำคลองดูสิ โอ้โหเสียวมากเสียวมากครับโอ้ยยังยังไม่พอไหนต่อนี่แน่อ้าวคนหาเรื่องบังเอิญว่าวันนั้นไปเจอกับคุณสมจิตจงจอหอหรือร้อยโทดรสมจิตจงจอหอนั่นเอง
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ